ดีค่ะนักเรียนชั้นป .4 ทุกคนนะคะ วันนี้พบกับคุณครูอ้อมในวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนะคะ วันนี้เราจะทำการทดสอบเก็บคะแนนท้ายหน่วยที่ 2 เรื่องสิทธิเด็กมีด้วยกันทั้งหมด 10 ข้อในแบบฝึกหัดนะคะ ให้นักเรียนทบทวนอ่านหนังสือ แล้วดูคลิปอีกครั้งนะคะ ก่อนที่จะทำข้อสอบ 10 ข้อ 10 คะแนน ย้ำอีกทีนะคะ ขอให้นักเรียนทบทวนบทเรียน และ ทบทวนคลิปวิดีโอของวันนี้ก่อนนะคะ เรื่องที่เราจะสอบจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับสิทธิเด็กและการป้องกัน คุ้มครองเด็กนะคะ คุณครูจะขอเก็บคะแนนนะคะป .4 เพราะฉะนั้นขอให้นักเรียนตั้งใจทำนะคะ คุณครูรอให้คะแนนเด็กๆเต็ม 10 อยู่นะคะ สำหรับใครที่จะส่งงานค้างหรือจะตามงานค้างนะคะ อนุญาตให้ส่งงานค้างตามกับคุณครูประจำชั้นของตัวเองได้เลยนะคะ ส่วนใครจะแอดไลน์ ID คุณครูเบอร์นะคะ 0856893679 นะคะ คุณครูรอตรวจงานนักเรียนทุกคนอยู่นะคะ รักษาสุขภาพด้วยจ้า สวัสดีค่ะ
เราทุกคนเกิดมามีสิทธิและศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์เท่าเทียมกัน ไม่ว่าจะแตกต่างกันด้วยเชื้อชาติ ภาษา เพศ ความเชื่อ หรือฐานะความเป็นอยู่ เช่นเดียวกันกับเด็กที่จะต้องได้รับสิทธิในด้านต่างๆ ซึ่งเราทุกคนมีหน้าที่คุ้มครองและทำให้เด็กได้รับสิทธินั้น เด็กคือใคร เด็กหมายถึงมนุษย์ทุกคนที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีบริบูรณ์ แต่ไม่รวมถึงผู้ที่บรรลุนิติภาวะด้วยการสมรส แล้วเด็กควรจะได้รับสิทธิอะไรบ้าง อนุสัญญาว่าด้วยสิทธิเด็กประกอบไปด้วยสิทธิเด็ก 4 ด้าน ได้แก่ 1. สิทธิที่จะมีชีวิตรอด เด็กทุกคนที่เกิดมาล้วนมีสิทธิที่จะมีชีวิต จึงไม่ควรถูกทอดทิ้งหรือละเลย เด็กต้องได้รับการดูแลให้อยู่ในสภาพแวดล้อมที่ถูกสุขอนามัย ปลอดภัย และเข้าถึงการรักษาพยาบาล 2. สิทธิที่จะได้รับการพัฒนา เด็กทุกคนจะต้องได้รับการพัฒนาที่เหมาะสมตามช่วงวัย ทั้งทางด้านร่างกายและจิตใจ รวมถึงได้รับการศึกษาขั้นพื้นฐาน 3. สิทธิที่จะได้รับการปกป้องคุ้มครอง เด็กทุกคนจะต้องได้รับการปกป้องคุ้มครองจากการทารุณกรรม ไม่ว่าจะเป็นการทำร้ายร่างกายหรือจิตใจ การล่วงละเมิดทางเพศ หรือการนำเด็กไปแสวงหาประโยชน์อย่างผิดกฎหมาย 4. สิทธิในการแสดงความคิดเห็น เด็กทุกคนมีสิทธิแสดงความคิดเห็น โดยเฉพาะเรื่องที่เกี่ยวกับตนเอง และเราทุกคนควรให้ความเคารพในความคิดเห็นนั้น ทั้งหมดคือสิทธิขั้นพื้นฐานที่เด็กควรได้รับ แต่กลับมีเด็กอีกจำนวนมากที่ไม่ได้รับสิทธิ์เหล่านี้ ยังมีเด็กหลายคนที่ตกเป็นเหยื่อของการถูกทารุณกรรม หลายครั้งคนที่กระทำเป็นคนใกล้ตัว หรือพ่อแม่ผู้ปกครองของเด็กเอง ซึ่งการทารุณกรรมสามารถเกิดขึ้นได้หลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นการทอดทิ้ง ปล่อยปละละเลย ไม่สนใจเด็ก การทำร้ายร่างกายหรือลงโทษเด็กอย่างรุนแรง การใช้ถ้อยคำด่าว่าทำร้ายจิตใจเด็ก รวมไปถึงการละเมิดทางเพศต่อเด็ก แล้วหากพบเห็นเราควรทำอย่างไร หากท่านพบเห็นเด็กที่ต้องการความช่วยเหลือ ควรให้ความช่วยเหลือในทันที แต่หากไม่สามารถทำได้ ให้รีบแจ้งไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง โดยให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่โดยละเอียดที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ โดยหน่วยงานที่สามารถแจ้งเหตุเพื่อขอความช่วยเหลือได้แก่ ตำรวจ สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ประจำจังหวัด องค์กรเอกชนที่ให้ความช่วยเหลือเด็ก และหน่วยงานอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้อง เด็กทุกคนมีสิทธิ์ เราทุกคนมาช่วยกันมอบอนาคตให้กับเด็ก เพื่อให้เด็กได้รับความคุ้มครอง และเติบโตอย่างมีคุณภาพในสังคมต่อไป